เอาล่ะ คนพวกนี้เขาคือทหารเห รอ
How's it going? Let's help each other out.
มีอะไร บ้าง
I don't see why not.
รู้สึกว่าเขาไม่น่าจะมีอะไรมากแน่ โอเค
That's not much.
ได้น้ำมันมา ก็ไม่เป็นไร เราไปดูบ้านหลังตรงข้างดีกว่า โกดังหลังนี้น่าจะมีของให้เรา ต้องการ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น โอเค รู้สึกว่าจะมีของที่เราต้องการด้วยนะ พวกเหล็กนี่เอง ขอละแย่ละ
That'll teach me to move too fast.
ฉันทำมือลั่น แย่แน่ แย่แน่ เราต้องรีบละจังหวะนี้ พวกซอมบี้มันมาแน่ เร็วเข้า รีบไปจากตรงนี้ มาแล้ว ลงไป มันมาแน่ มันมาแน่ ไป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 ให้เร็วที่สุด เร็วเข้า เร็วเข้า
This place is a waste of time.
แย่ละ แหวกเข้าประตูไป ได้ไงเนี่ย ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ มันมาละ โอเค ขอบคุณมากเพื่อน เรามีจุดที่เราต้องไปอยู่
You kids gonna work on clearing out some plague hearts?
ออกจากตรง นี้ดีกว่า ก่อนที่พวกมันจะมาก่อรถเรา ไม่งั้นเราจะแย่แน่โอ้
Roger that.
แย่ละ เปโล
Red Talon will handle your request.
เปโล เปโลมา พวกมันมาละ พวกมันเริ่มแห่กันเข้ามาละ ไหน อยู่ตรงด้านล่างเลย เราต้องกลับไปด้านล่าง เร็วเข้า พวกมันมาเต็มเลย เอ้ย น่ากลัวจริงๆ มา เราไปตรงนี้แหละ หนึ่งพันกว่าเมตรอะ ยังไกลเลย แต่ยังไงเราต้องไป จี พี เอส บอกว่าให้เราต้องไปตรงนั้น ทางนี้ใช่ไหม Let's go ยังไงเราต้องผ่านพ้นที่นี่ไปให้ได้ อีกไม่นานเราก็จะได้รอดจากเมืองนี้แล้ว อดทนอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง ตอนนี้อดทนอีกหน่อยเท่านั้นเอง โอเค ไม่เป็นไร หนทางด้านหน้าก็ใกล้ถึงแล้ว จุดที่เราต้องไปจัดการ เราก็หวังว่าอย่าเจออะไรที่แบบ อันตรายมากกว่านี้เลย ล่ะ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ที่นี่ ที่นี่ก็คืออีกจุดหนึ่ง แต่ไม่ใช่ เอาล่ะ รู้สึกว่าเราต้องออกจากตรงนี้ ไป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  โอ้โห พวกมันเยอะมากเลย เห็นจากแสงไฟรถแล้วนี่คือแบบเยอะจริง เร็วเร็วเข้า เร็วเข้า อันตราย อันตราย อันตรายสุดๆ เข้าด้านไหนได้บ้าง น่าจะ รู้สึกว่าต้องเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้มีภารกิจให้เราต้องทำด้วย คนพวกนี้ขอความช่วยเหลือจากเรา โอเค ตรงนี้ แย่ละ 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 รีบลง รีบลง รีบลงเลย เราแย่แน่ อ๋อ โอ เค
Gotta be a plague heart around here somewhere.
โอ้ เกือบแย่ เอาละ รีบไป รีบไป อืม ของมีเยอะมาก อย่ามายุ่งกับเรา เราต้องทิ้งของไว้ตรงนี้ก่อน เร็วเข้า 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 โอเค ไปเอาของ ไป ลุยเลย
And I'm out.
เอาละ อย่าละ
It's locked.
อยู่ไหนอยู่นี่เผาเลย
Wait,
เผาเผา
Sure didn't like that!
ลงไปมันมาละ ดูเข้า ดูเข้า
Fire in the hole!
เผาไป ดูเข้าเราต้องใช้ไฟเผาในการช่วยเหลือ
Almost there. Can't let up now!
นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
Hmm. On my last mag.
เร็วเข้าเร็ว อย่าละ มันจะมา อีกทีนึงน่าจะรอดแล้ว
Another plague artist in the history.
โอเค เรียบร้อย รอดปลอดภัยจนได้ เยี่ยมเลยโอ้ได้ปืนดีมาด้วย
Heavy damn load.
เยี่ยมเลย อ่ะเฮ้ยอย่าละด้านหลังนี่ไงอืม อย่ามายุ่งกับฉัน โอเค ดีมากเลย
I'm a little winded.
ฮ่าฮ่าสบายสบายทีนี้เอาของไปเก็บก่อน ด้านหน้าซอมบี้เต็มเลย พวกมันมันรอเราอยู่เต็มเลย เราต้องเข้าไปจัดการพวกมันยังไงเราต้องลุยอยู่ดี เอาละ อย่ามายุ่ง
I gotta catch my breath.
อย่าละ จัดการแล้วได้หนึ่ง อย่าละหลังหลังอย่ามายุ่งกับเรานี่ไง นี่ไง นี่ไง ขอร้องละ เหนื่อยมากๆเลย เก็บของให้หมด โอ้ยเก็บของ เก็บของ
This is gonna slow me down a bit.
โอ้ยเก็บไป ตอนนี้เราเหลืออีกเท่าไหร่ เดี๋ยวที่สุดท้ายเราก็ได้เจอละ อีกหนึ่งหัวใจเราก็ได้ออกจากที่นี่แล้ว เอาละ มีของอะไรให้เราต้องหาอีกไหม
I bet I'm not the only one who can use this.
ว้าว ได้ของดีอยู่เราต้องทิ้งของบางอย่างไป เอาละมีอะไรบ้างให้หาบ้างตรงนี้ มีกล่องซ่อมรถ เราต้องเอานะ โอเคบางอย่างเอาไม่ได้ละ ของเต็มไปหมดเลย ขอเหล็กถุงนึง
I can't carry that much.
เยี่ยมเลย ป่ะเราไปจากที่นี่กันดีกว่า อ่า เหนื่อยมากเลย อยากจะพักผ่อนแล้วตอนนี้ เราเจอสงครามมาเยอะ โอเคมีภารกิจตรงนี้ที่เราต้องไปทำ ไปดูสักหน่อยว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไร อย่าละไอ้เจ้าอ้วนมันนอนด้านล่าง เกือบไปเหยียบแล้วเมื่อกี้นี้
Hey, um, I'm with the network.
แต่ พวกนาย มีอะไรให้ ช่วยเหลือ
Was wondering if you're interested in helping us out.
โอเคตรงนี้เป็นบ้านหลังเก่านะ ว่าไง
Okay, good to hear.
ได้เลย ตามมาตาม มา
Okay, right behind you.
ก่อนอื่นเลยเราต้องเปลี่ยนปืน ไหนให้ไปทำอะไรตรงนี้ใช่ไหม มาขึ้นรถมา รู้สึกว่าเขาให้ช่วยเหลืออะไรสักอย่างหนึ่ง อย่าเหยียบเด็ดขาด อยู่ด้านหน้าเรานี่เอง มันมีอะไรทำไมเขาถึงให้ถึงให้เราต้องไปทำ โรงไฟฟ้าเหรอ ไปลงมาเพื่อน อย่า ละ
I'm here. You ready yet?
โอเคยังไง เรามีด้านหลัง จัดการดิโอเคดีมาก ให้เราหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปเข้าไปเข้าไป เร็วสิเร็วสิ ระวังซอมบี้ด้วยด้านซ้ายด้านขวา พวกมันต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆ เอาละ ให้เราหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวอืม อืมอืม ซอมบี้เยอะจริง อย่ามายุ่ง เดี๋ยวเข้าจัดการมันจัดการมัน โอ้ เหนื่อยมากเลยอืม จะหมดแรงแล้วมันมาละ มันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนี่ไงนี่ไง นี่ไง มาอีกแล้วเหรออืม โอ้ยทำไมมันเยอะจัง โอ้ยจะเหนื่อยแล้วนะ รีบเคลียร์รีบเคลียร์ อย่าละมันมาละ เราไม่ไหวแน่ เราต้องใช้ไฟในการเผาละ เร็วเข้าเร็วเข้าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเรา จะมีที่เกาะโอ้โหนี่มันถึกมาก อุ้ยแย่ละโดน อืม อืมอย่าไปยุ่งนี่ไงนี่ไง ไปสิ เราต้องถ่วงเวลาไว้ดูเข้าเร็วเข้า มันมาละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง มาสิครับก็มาดิครับนี่ไงนี่ไงเอาไปสิ เข้ามาสิ หืมเก่งนักเหรอ ตัวละครเรา ในการอัปเกรดสักอย่าง มาดิครับ โอเคเรียบร้อย มีตรงไหนอีกโอ้โห มาอีกแล้วเหรออุ้ย ระวัง มันมาเยอะมากเลย มันมาเยอะละ ต้องเผาต้องเผาเลย โอ้เยอะเกินไป
Finishing up here.
โอเคเรียบร้อย ไหนมีอะไรให้คุย
What a pile of crap.
ว้าวได้น็อตเยอะเลย ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอหาของก่อน
I can't carry that much.
โอเคตรงนี้มีอะไรบ้าง
No luck.
ไม่มีอะไร เอาล่ะเราต้องเข้าไปคุยกับเขา เขาอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย อยู่ด้านในเหรอ
I'll make sure everyone hears about what you just pulled off.
ว่าไง
You interested in trading?
Yep.
โอ้ มีของขายเต็มเลย เราขอซื้ออาหารแล้วกัน เราต้องซื้ออาหารก่อน ตอนนี้อาหารเราใกล้หมดละ นี่คือสิ่งที่แย่มากๆ มันมาอีกแล้ว แป๊บนึงนะ นี่ไง หืม หลบไปสิ หลบไป อย่ามายุ่ง
Mm, yeah, I got no room for that.
แย่ละ มันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะมา แย่ละแย่ละ ต้องเปลี่ยนปืนให้ไวเลย ระวังด้วย อย่าให้มันไปยุ่งกับเราเด็ดขาด โอเค เติมน้ำมันรถก่อน มันมาแล้ว แย่แล้ว อุ้ย แย่แล้ว อื้อหือ ไม่รู้ โอเค โอ้ โอ้ เกือบแย่ ต้องกินยาก่อนตอนนี้ ไปโลมันมาแล้ว เร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้าซี่ เร็วเข้าซี่
<laughs> You really came through.
มีอะไรขาย บ้าง
Damn fine work.
ขอแล้วกันอันนี้ โอเค ขอซื้อกระสุนต่อแล้วกัน มีแค่นี้แหละ
<laughs> You really came through. Damn fine work.
ให้อะไรเรามาเนี่ย ไม่เอาแล้วกัน ไป โชคดีนะเพื่อน เอาละ
That won't work.
อุ้ย แย่ละ อืม โอเค จบคลิปนี้กันละ โอ้ย ไม่ไหวละ ขอพักผ่อนก่อนแล้วกัน